อัปเดตค่าธรรมเนียมในการโอนบ้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครกำลังจะซื้อบ้านหรือว่าใครกำลังจะขายบ้านในช่วงต้นปีนี้นะครับเราอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในปีนี้นะครับยังไม่มีมาตรการในการช่วยลดอัตราค่าโอนหรือค่าธรรมเนียมค่าจดจำนองลงนะครับและปีนี้อาจจะเป็นอีกปีนึงนะครับที่การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการชะลอตัวลงก็เป็นได้นะครับและค่าธรรมเนียมในการโอนบ้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยครับสวัสดีครับผม เจ เจ เอส Home บ้านพร้อมอยู่นะครับที่นี่รับขายฝากรับฝากขายอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นตามสภาพหรือว่าพร้อมอยู่และยังรับรีวิวบ้านอสังหาต่างๆด้วยนะครับในโซนกรุงเทพและปริมณฑลถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาพูดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับมาเข้าเรื่องของค่าธรรมเนียมการโอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการโอนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับยังไม่มีมาตรการของทางภาครัฐนะครับออกมาลดค่าธรรมเนียมค่าจดจำนองให้เหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนะครับก็จะมีส่วนลดจากทางภาครัฐนะครับช่วยลดค่าจดจำนองจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และค่าธรรมเนียมการโอนจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับยังไม่มีมาตรการนี้ออกมานะครับเท่ากับว่าเรายังต้องชำระค่าโอนค่าธรรมเนียมต่างๆอยู่ในยอดเต็มนะครับก็คือค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าจดจำนองอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับนอกจากค่าโอนค่าจดจำนองจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนะครับหักณที่จ่ายแล้วก็จะมีอากรสแตมป์หรือธุรกิจเฉพาะนะครับสองอย่างนี้นะครับถ้าใครถือครองเกินห้าปีก็จะไม่เสียธุรกิจเฉพาะนะครับแต่จะเสียเป็นอากรสแตมป์แทนถ้าใครมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับเกินหนึ่งปีก็ไม่ต้องเสียธุรกิจเฉพาะเหมือนกันนะครับและก็ถ้าเกิดใครไม่มีชื่อหรือถือครองไม่ถึงห้าปีนะครับแน่นอนว่าจะต้องเสียธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเสียอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่าจดจำนองนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับส่วนมากจะเป็นของสำหรับคนที่ยื่นกู้นะครับก็จะมีค่าจดจำนองตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาซื้อขายนะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเราซื้อบ้านในราคาสองล้านบาทนะครับเราจะต้องมีเตรียมเงินสดเอาไว้จ่ายค่าโอนค่าธรรมเนียมต่างๆยอดเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูคร่าวๆในคลิปนี้นะครับตัวอย่างนะครับถ้าเรากู้ซื้อบ้านสองล้านบาทใช่ไหมครับถ้าค่าธรรมเนียมการโอนอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องเสีย สี่หมื่น ถูกต้องไหมครับและถ้าเรากู้ซื้อบ้านเราก็จะต้องมีค่าจดจำนองอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น บาทนะครับรวมแล้วนะครับค่าธรรมเนียมก็ หกหมื่น บาทแล้วนะครับเห็นไหมอันเนี้ยก็เกือบแสนแล้วนะครับครึ่งแสนไปแล้วนะครับและภาษีเงินได้ส่วนบุคคลตรงนี้นะครับส่วนมากจะเป็นของคนที่ขายนะครับเพราะเป็นภาษีเงินได้ของคนคนขายนะครับแต่ว่าเงื่อนไขตรงนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตกลงกับผู้ซื้อผู้ขายยังไงนะครับต้องตกลงให้ดีและให้ชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกนะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันวันโอนตรงภาษีธุรกิจเฉพาะนี่นะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียเยอะที่สุดนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายนี้นะครับจะอยู่ใน ค่าธรรมเนียมต่างๆของการโอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนชื่อต่างๆนะครับก็จะมีอากรสแตมป์กับธุรกิจเฉพาะนะครับจะเสียอย่างใดอย่างหนึ่งเวลาเรากู้ซื้อบ้านหรือว่าเวลาเราจะซื้อบ้านนะครับเราก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าต้องเสียธุรกิจเฉพาะหรือเปล่านะครับถ้าเสียธุรกิจเฉพาะเราก็จำเป็นต้องเสียธุรกิจเฉพาะนะครับถ้าเกิดเราจำเป็นต้องขายจริงๆแน่นอนครับว่าอสังหาในปีที่ผ่านมานะครับก็มีการชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าคนเน้นไปเช่ามากกว่าการซื้อนะครับทำให้วอลลุ่มการซื้อขายนะครับลดลงอย่างชัดเจนก็ไม่แน่นะครับทางรัฐอาจจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องนี้อีกเหมือนกันนะครับก็จะมีหลักๆหลายๆโครงการนะครับที่รอลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นปลดล็อก แอล ที วี ลงนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆธนาคารต่างๆนะครับก็จะมีมาตรการลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อให้เราสามารถกู้ซื้อบ้านได้ง่ายและคล่องมากขึ้นนะครับอย่างปีที่แล้วนะครับในช่วงของต้นปีแรกนะครับเป็นหนี้เสียค่อนข้างเยอะนะครับแบงก์ก็เลยเข้มงวดที่จะปล่อยสินเชื่อนะครับทำให้ยอดการอนุมัติสินเชื่อนะครับน้อยลงอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้การซื้อขายชะลอตัวลงนั่นเองนะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหลังจากมีมาตรการการลดค่าโอนการลดค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับก็จะมีการโอนซื้อขายอสังหาเพิ่มมากขึ้นในช่วงปลายปีนั่นเองนะครับซึ่งทำให้แบงค์นะครับมีการลดดอกเบี้ยและมีการปล่อยสินเชื่อมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้มีการซื้อขายอสังหามากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนที่กำลังจะกู้ซื้อบ้านหรือว่าใครที่กำลังจะวางแผนซื้อบ้านหรือใครกำลังที่จะขายบ้านผ่อนต่อไม่ไหวต่างๆนะครับก็ทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับเผื่อเราจะช่วยหาทางออกได้นั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับค่าโอนค่าธรรมเนียมต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีการลดค่าธรรมเนียมการจดจำนองหรือว่าไม่มีการลดค่าธรรมเนียมการโอนนะครับก็อาจจะทำให้อสังหานะครับชะลอตัวลงอีกครั้งใหญ่เลยนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมในการโอนนี้ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์และกดติดตาม JS Home บ้านพร้อมอยู่เอาไว้ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรหรือว่าจะพาไปดูที่ไหนมีโครงการไหนน่าชมมีอัปเดตข่าวสารอะไรกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของ JS Home บ้านพร้อมอยู่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ